อะไรวะเนี่ยเป็นคู่ที่ดูเป็นไปไม่ได้สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่ในเกม My Hero Academia Rumble ใช่ป่าวะ เออ My Hero All Star Rumble ครับเออมาเล่นสักหน่อยครับ ก่อนที่อนิเมะจะจบลงอย่างเป็นทางการไปมาถึงก็ฟาร์มก่อนเลย เหลือผู้คน เอ้าคนหาย ไปช่วยกัดจังก่อนเลยตอนนี้แม่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปกำลังไป โอ้โหโดนลุมโดนลุม นี่เราทำอะไรกัดจัง อุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อน ตื่นตื่น ข้างหลังข้างหลังพี่ ว่าละ อืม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  ทำร้ายกัดจังเออทำร้ายกัดจังเออ สวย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  รอดได้ยังไงวะเนี่ยไม่น่ารอดเลยสภาพเมื่อกี้มาช่วยแล้วครับ หน้าดูกูแบบ มาช่วยแล้ว เด็กกูล้างซาเวจไอ้เหี้ยไม่มีความสุภาพอะไรทั้งนั้นคิดสภาพเด็กกูต้องมานั่งพูดกูมึงดิ มึงตายแน่กัดจังไอ้เหี้ย ทำไมลอยกันล่ะ เออทางนี้ฟาร์มดีจัง เหมือนจะไม่ได้ใช้ยังไงก็ไม่รู้ เหมือนจะตัวแตก ไม่ต้องกลัวครับมาช่วยแล้ว จุ่มเข้าไปเลย เออเพื่อนเจอเพื่อนเจอแป๊บนึงแป๊บนึง กินยาให้กินยาให้กินยาให้ อยู่ไหนอยู่ไหนชิคเออโทบุระโทบุระ อูอูอูพลังมันแรงอยู่พลังมันแรงอยู่ สวยจบแล้วจบแล้วจบแล้วใจเย็น ขอครับขอ ขอญาตลาด ซี แมช มีกระเป๋าที่แรงกว่านี้ไหมเฮ้ยเพื่อน กินยาให้เพื่อนกินยาให้เพื่อนกินยาให้เพื่อน กินยาให้เพื่อนอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย อือ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะงงอะดิงงอะดิ ไหนตัวอะไรตัวอะไรสวย เยี่ยมยอดครับเยี่ยมยอดจัดการเลยซื้อแมสมันซื้อแมสมัน ซื้อแมสมัน เอ้ย โดนโดนโดน เอ้า กู finish ฮะ นี่นี่ finish มันต้องกดค้างอย่างนี้เอา วิธีทำอย่างนี้นะกดค้างไว้แล้วก็ซื้อแมส เออมันขึ้นมามันขึ้นมา เอ๋เรียบร้อย เรียบร้อยครับลาก่อนนะ ข้างในนี้กำลังมันเลยอะข้างในนี้กำลังมันเลย โอ้โอ้ โอเคเรียบร้อย ดาวสองตัว ไปไหน อย่าหนีอย่าหนีน้องอย่าหนี เราสู้ไม่ถอยกัน อืม อีกตัว ว่าอยู่ เออ โอ้ยคุโรกิริช่วยหน่อย โอ้ย เฮ้ยโคตรดีเลยอะคุโรกิริสวัสดีทงระ ไม่สิเทนโกเทนโกใช่เทนโก เออจะต่อยผมทำไมล่ะ เทนโกเอ้ากูอยู่ของกูดีๆนะเนี่ยไอ้ชินี่โอ้ นี่ไงคนเราอะยืนอยู่เฉยๆไม่ได้ไง นะมันต้องตีกันก่อนใช่ไหม ไม่ เตะอาจารย์ก่อนเลย เฮ้ยเจอแล้วเหรอ เอามึงมึงกำลังไปกำลังช่วย ไหน โอ้โหโหอย่างนี้ก็ยิงง่ายดิ อุ๊ย เออ คนละคนเลยเหรอไอ้เชี่ย ตายแล้วหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ดูนะ skill cooldown skill cooldown อืมซื้อแมช อีกเดียวอีกนิดเดียว เอ้ยมาจากไหนอีกอะ ไหวไหมไอตัวนั้นอะ แม่งมาเสริมไอ้เหี้ย แป๊บนึงนะ เฮ้ยโอ๊ย อ่า fuck กระจังตามไม่หยุดเลย เพื่อนเราหนียังไวไอ้เชี่ย โอ้ยโอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้โหเพื่อนฮิวให้ดีนะแม่งเลยเกือบตายแล้วกู แม่ง assist ไปแค่หนึ่งครับ เรืออัพหนึ่ง ได้ละ เห็นละ โอ้ยเกาะแตกสอง โอ้ยโอ้ย พี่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 อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่ โอ้ยเฮีย โอ้โหดูเคลื่อนตัวไวมากเลยอะ ดูดิโอ้โห โคตรเท่อะ เชี่ยมันโกงอย่างวะ เนี่ย pay to win เหรอเกมนี้ กลัวฮะ นี่โอ้โห ย่า จะตายละจะตายละ คอมพลัสอัลต้าละ สี่วิอีกสี่วิอีกสี่วิสี่วิ โอ้ตัวมันเร็วมากตัวมันเร็วอ้าวอดเลย จบครับจบเลย นี่อัตลักษณ์อะไรวะ แรงแรงก็คือแรงอยู่นี่วะ ซึ่งแต่ บ่นมากเลยแค่จันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีใครช่วยได้นะสัตว์นัวกันตรงนี้ โอ้ยกูเกี่ยวอะไรก่อนกูเกี่ยวอะไรก่อนไม่ใช่หน้าที่กูเลยอยู่ดีไหมน้องนั่งจุมปุกเชีย อุ้ยของอุ้ยของทั้งนั้นเลยเอ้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 ยยื้อตัวเองหน่อยน้องยื้อตัวเองหน่อย ไม่ต้องกินเกาะไม่ต้องกินเกาะพี่กินแล้ว ไหนมึงสู้อะไร เอาให้ดูดิ เห็นแล้วเห็นแล้ว ไอตัวก๊อปปี้ก๊อปปี้โชว์ อืมแค่นี้เองมันยากตรงไหนเนี่ยอืมปัญญาอ่อนเหลือเกินกูเองกูเองไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งกระจังไปเก็บของ อืมอ้าวโอ้โหไม่มีเฮียอะไรเลย <laughs> แม่งตัวเพิ่งเกิดเลยดีกว่าเอ้ยวงมาวงมา เอ้ย มันมีคนนะเมื่อกี้ เห็นแล้วเห็นแล้ว มีอะไร อุ้ยสองตัวเลยฮะ คิดว่ายังไงดี เด็กกูจังอืม สื่อแหมจะมาช่วยเพื่อนสินะโทษทีนะพอดีผมไว ผมสัมผัสได้ ตัวอยู่นี่นี่ไปไหนไปไหนน้อง ลาก่อนนะ ซื้อแเนี่ยกูกลายเป็นคนแบกซะงั้น <laughs> เดี๋ยวปกติมันไม่ใช่แบบนี้นี่ โลเรามาสลับกันหรือเปล่า อะไรชิวๆสนุกสนุกไป จะเล่นไม่ได้เราก็เล่นเอ้ยเหลือแค่สองตีนี่หว่าเหลือเรากับใครอะ เจอก็ไม่บอกแล้วไอ้หนุ่ม อุ้ยอุ้ย โอ้ย กูตายอย่าทำอย่างนั้นกูแล้วละกะ เรียบร้อยดาวไปหนึ่งครับเหลือสุดท้ายก็คืออุราลากะ อยู่ไหนวะเก็บพวกกูแล้วอ้าว อันนั้นยอมแล้วดิไอหมอนี่ทำร้ายผู้หญิง แม่ง เรียบร้อยครับในที่หนึ่งเฉยเลย แม่ง ไม่โดนลุมก็โอ้โหท่าไม่ดีเลยแม่ง ชนะ ชนะเฉย เออ ว่าแล้วกูไม่ชินกับการแบก แต่ก็แบกเยอะอยู่นะเออ อ่าช่วยตั้งหลายตัว อุ้ย achievement unlock เฉยโอ้มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะวันนี้ แสดงว่า กูต้องได้ของดีแน่เลยในการสุ่มกาชาครับ <laughs> หรอวะไม่รู้วะอุ้ยขาดอีกสามอันนี้ ซื้อได้ปะวะสามใบพอครับ เอ๊นี่ไงสามร้อยพอดีมา สามร้อยพอดีล่ะผมอยากได้เนี่ยเอาไม้ล่างหมดใจ <laughs> เอาไม้ล่างหมดใจไปทีละสิบโลครับ มาแล้ว ไหนของแรไหมที่มาเนี่ยไม่แรเลยได้แค่เสียง ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น เอาไปด้วยอันตราย มาละชาร์จ อี เฮ้ยไม่ได้สีลุง โอ้ ไออีโมดก็ว่าอยู่ ได้เอาไม้ล่างหมดใจแต่เป็นอีโมดครับยังไม่ใช่ตัวละครเนี่ยสิบโลสุดท้ายไป เอ้าไม่ขึ้นของใครเลย โอ้โหเกลือจัดเลยอะ เฮ้ยหรือมันเซอร์ไพรส์ โอ้ไม่มีเลยฮะไม่มี จบ เฮ้ยได้สไตล์ โอ้ได้พี่ไมค์เหรอ อาจารย์ <laughs> เฮีย เฮีย ได้ตัวดีซะงั้น Present the Might เอ๊ะ นี่อะไรอ่ะเสื้อเฮ้ยน่ารัก ไอ้สามตัว เอ้ย เจอเพื่อนเก่าเพื่อนแก่วะยังไงยังไง เอาร่างใหม่มาเจอกันเปล่า อุ้ยเอ้าเปลี่ยนเป็นเดกูซะกัน เนี่ยดูดิเขาลอยกลางอากาศได้เลยเว้ย เนี่ยกด spacebar คือแบบบินได้เลยอ่ะแบบโคตรโกงอ่ะอุ้ยโอ้มีหมัดระเบิดด้วย เชี่ย เชี่ย โคตรเท่อะหมัดธรรมดามีระเบิดเพิ่มเข้ามาอีก อะไรทำอะไรกัน เห็นแล้ว ทำไมหนีอย่างนั้นล่ะเพื่อนฮะไอ้ร่างฉัน <laughs> ไอ้ร่างฉันอีกคน อืมอืมไอ้ร่างฉันอีกคน ทำอะไรได้วะไอ้เนี่ยอุ๊ย หนีไปแล้ว เราไปช่วยเจ้าหนุ่ม เจ้าหนุ่มอยู่ไหนอะ ว่าแล้วใครไอ้เชี่ยนี่นี่เอง เย้ เล่นยากเหมือนกันนะ ค่อนข้างสายเทคนิค เชี่ย คนนึงอยู่ไหนเนี่ยเพื่อน อู้ ยังรอดอยู่แล้วนะ โอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง รอดได้ยังไงแล้วท่าเดินคืออะไรวะนะเล่นยากมากเลยตัวนี้ เนี่ย drop ของให้ด้วยน่ารักมาก เหี้ยถ่านหมดเอ้ยคนคนคน เชี่ยนี่อีกอะ เออ จัดการมันจัดการมัน จัดการมันสวย และไปไหนละ ซี่โครงไก่ไปไหนละ หนีเก่งไอ้เหี้ยนี่ ไปข้างบนข้างบน จะช่วยยังไงได้เดี๋ย ยอมแพ้ เฮ้ยมาละ เฮ้ย ไอ้คู่ตัวเดียวกันหมดด้วย โทโรกิปะ
訓練通りやるだけだ。
เรียกว่า คู่ที่แท้จริงของเดกู <laughs> เอ๊
よし。
โมเมนต์เขาเยอะกว่า คู่พระนางซะอีกเดี๋ยวเมะก็จะมาแล้ววันนี้ตอนสุดท้ายแล้วฮะ น่าเศร้าอ่ะ กูเหลือสองตัวเองไอ้เหี้ยโคตรไม่ยุติธรรมเลย เลือกมา ตรงนั้นก็ได้ ตามใจแฟนครับ <laughs> ตามใจแฟน ไปกันเถอะมิโดริยะ นั่นเขาวงกตซะด้วย เอออับปึ๊ เอ๊ะ เดี๋ยวละ แม่งเรียกกำลังเสริม หนีก่อน ฝากรอยแผลไว้ได้เยอะอยู่ มิโดริยะกำลังช่วยคนส่วนเราก็สู้เชียไม่ได้ตรงไทยไปไหนเนี่ย นี่แน่เกาะแตกแล้ว มิโดริยะอย่า เอาติดไฟ หายแล้วมิโดริยะเอื้อ เราไปไปเลย กูจะหนียังไงเนี่ยแม่งกระทืบกูเนี่ยเสียงอยู่ใกล้ๆเสียงอยู่ใกล้ไปละไปละกูไม่เกี่ยวละ กำลังไปกำลังไป ธุรกิจแม่งเร็วมากเลยนะ ไปไหนละไปไหนละ ตัวนี้น่าจะตาย ไปอีอะไรว่าแล้วลงมานี่เลยลงมานี่เลยฮะไอตัวดี ยากเลย ไปไหนฮะ ไปไหนจะมาแย่งได้กูเหรอไม่ให้เว้ย ซีแมช เดี๋ยวทำร้ายเดกูนะ เอ้ยเดกูชิบหายแล้ว ขังกรอ อยู่ไหนอะเดกู อยู่ไหมโอเคเห็นอะไรแล้ว ไอพี่มึงก็ด้วยอ่ะ มึงเอากับเขาด้วยเหรอเนี่ย อ๋อโอ้โห หาไม่ได้ อันตรายหนามันอันตรายหนา ลงมาดิลงมาดิ โอ้โหมันมีมีคนมาเสริม โรริยะหนีแล้ว หายแล้วติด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  โอ้ย แม่งเอ้ย มึงรอดอยู่ใช่ไหม เดี๋ยว ข้างบนก็มีครับ ของยังไม่ทันได้ฟาร์มเลยแม่ง ที่ไหนอะ โอ้ยศัตรูอยู่นี่ศัตรูอยู่นี่ โหอะไรวะน่ะพลังมันแรงไงวะ อืม วิ่งก่อนวิ่งก่อนผมเกาะให้เพื่อนก่อนแป๊บนึง แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดกูเดกูมาทางนี้ เดี๋ยวสวยเดกู หนีไปแล้วน่ะ ยังอยู่ปะ เดี๋ยวกินยาไป ไหนละ เย้ย โอ้ยโอ้โหเจอละ คนละตัวปะเนี่ย อัลตร้าเอ้ย อันตรายนะเว้ยอันตรายนะเว้ย ซ้ำสองซ้ำสอง โอ้โหขยันออกมาเหลือเกิน โอ้ยโอ้ย โอ้แม่งผสมลงเยอะผสมลงเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีนก่อนปีนก่อนปีนก่อน ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยโอ้โห แม่งไอ้ตัวหลอยนี่แม่งโคตรน่าเบื่อเลย ไม่รอดละไม่รอดละ ดึงความสนใจให้หน่อย อีกสิบแปดวิสิบเจ็ดสิบหก ดึงความสนใจให้หน่อย สามวิเดกุ ไหวชิวไหวชิว แปดวิเท่านั้นโอ้ยเดกุขอบคุณครับ ให้นายช่วยไว้เลยเนี่ย เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ตายซะ โอ้ยโอ้โห เอาไปแล้วเออโอ้โห เดี๋ยวกินยาให้เดี๋ยวกินยาให้ เดี๋ยวกูทนไว้เดี๋ยวกูทนไว้ไอ้เชี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โห อยู่สกไกลเจ้ะ มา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  ไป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  เนียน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 เราเนียนเราเนียน เนียนเราเนียน เนียนไหมถือว่าเนียนไหม ทำไมมันไม่โดนเผาวะ อะ ไปเลย อย่ามายุ่งกับเดกุ อะไรอะไรขึ้นมาลูก อย่าเพิ่งยอมอย่าเพิ่งยอม <laughs> รอดตายได้ยังไงวะ เออ นี่หนีเสือผ่าจระเข้ของจริงอันนี้ อุ้ยโอ้โห ยังป่าอยู่อีกอะ ตรงนะ เดี๋ยวกูกูจะตายแล้ว อืมไหนๆก็เออตายดงตีนแต่ถือว่ามาไกลแล้วไม่เป็นไรเก่งแล้ว เออไอ้เหี้ยมีแต่ตัวโกงๆมีแต่ตัวเด็กเติมทั้งนั้นเลยเซ็งว่ะ แม่งกลายเป็นระบบฮีโร่ทุนนิยมไปซะนะ A plus ครับผม นี่ระบบปกป้องเมียฮะ <laughs> ได้ระดับแบบ A plus เพราะปกป้องเมียโดยเฉพาะเดี๋ยว พักก่อนแล้วกันเนี่ยจะได้ไปนั่งดูเมะเฮ้ยนั่นแหละฮะเดี๋ยวพักไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ